อันไหนที่มันสัมพันธ์กับ x มุมไหนที่มันสัมพันธ์กับ x จะเป็นมุมตรง D ก็ได้ถูกปะหรือจะเป็นมุมนี้ก็ได้ที่มันจะทำให้เราหา x ได้
ใช่ผมว่ามันไม่น่าช่วยแล้วนะ เพราะว่าผมรู้แล้วว่าสองมุมนั้นมันได้55
อ่ะถ้าสองอันนี้ได้55รู้ได้ไงเนี่ย
คุณถ้าผมคิดครูผมคิด180ลบปุ๊บ80ได้100ตรงนี้ก่อน
อ่ะตรงนี้ได้ 100 ก่อน
พอได้ 100ตรงนี้เสร็จปุ๊บ ไม่อีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่ง
อ่ะตรงนี้ก็100อยู่ดี
ใช่
อ่ะแล้วยังไง
พอได้100ตรงนั้นปั๊บผมก็คิดด้านบนพอด้านล่างตรงเนี้ย
อือหือ
ผมมองเป็น BD อ่ะ
อือหือ
เป็น 25ไปอยู่ด้านบนเป็นมุม B
อือหืออือหือ
ตรงนั้นอ่ะ
อ่ะถูกแต่เราอ่ะพี่บ่วงแต่ว่าเราอะอยากรู้
ตรงแบบ
x ไม่ใช่เหรอแล้ว x ตรงเนี้ยมุมที่มันอยู่ตรงจุดศูนย์กลางตรงเนี้ยจะมีขนาดเป็นไง ถ้าฐานใช้ร่วมกัน
x เท่ากับ55ส่วน2
เป็น
คิดออกไหมหงโตเฮอร์เนี่ย
ห้า ห้าห้าไม่ใช่ส่วนสองแต่เป็น55คูณสอง
2ก็ 110
หรือเรามองว่า เออ110เพราะว่าฐานมันใช้ร่วมกันเนี่ยฐานมันใช้ร่วมกับมุมนี้นะคะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเคเนาะก็คือว่าพี่บวงตรงนี้ใช่ไหมมันคือ330พี่บวงบอกว่าเอาไปหารครึ่งก็จะได้มุมนี้มาถูกไหม
ครับ
ตรงนี้ก็คือ
65
เออ ก็ใช่นั่นแหละวิธีการเดียวกันตรงนี้คือ65ทีนี้พี่โบบอกว่าทำอะไรต่อนะไปแบ่งตรงนี้ไปแล้วเท่าไหร่
45ให้40
40ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเหลือ เท่าไหร่นะ 25
25
ถูกไหมซึ่งสามเหลี่ยมตรงนี้
ครับ
AOC มันคือสามเหลี่ยมหน้าจั่วเพราะฉะนั้นมุมที่ฐานก็เลยเท่ากัน x ก็เลยมีค่าเท่ากับ 25 องศาพี่บุ๋มเก่งอ่ะเอ้ยเห็นได้ไงอ่ะ
BAC อ่ะผมคิดว่ามันน่าจะมีสมบัติอย่างหนึ่งแต่ผมหามุมไม่เจอ
รออุ้ยเก่งอ่ะ ห้ามมาห้ามมา
180 ลบ 40 องศา
180 ลบ
ก็จะได้ ที่ได้อะไร20 20ได้ประโยชน์
ตรงนี้ใช่ไหม
ครับให้ไปดูตรง
ไหนประโยชน์ด้วยนะ
นั้นจะได้ 40 ไอการหาอีสามเหลี่ยม
40 อืม
OED เนี่ยไรประโยชน์ให้ไปดู EOA แทน
E O A โอเค
ไอ อันนี้ EOA มันเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วเพราะฉะนั้น
อ่า
อัน EA AO จะอันเป็น40 องศาเหมือนกัน
โอเคเก็ตตรงนี้
และจากนั้นอันมุม EOA เนี่ยก็จะได้ทั้งหมด120ซึ่งเอา120ไปบวกกับ140ผมก็จะได้ทั้งหมด260เอา 200เอา360ไปลบก็จะได้
สอง อ๋ออันนี้เลยไม่ต้องใช้นะ เดี๋ยวนะ มันต้องได้260ลบกับ อันนั้น
300 360ลบกับ 260
ก็เหลือ 100
อ้าวมันก็ต้องได้40ดิ
ตรงนี้ก็จะเหลือ100ใช่ป่ะ ตรงนี้จะกลายเป็น120
ครับ ใช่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 
อ่ะโอเค แล้วโอ้เกต
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
มันเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วเพราะฉะนั้นฐานก็จะเท่ากันใช่ป่ะ <laughs> ฐานก็คือรวมกันต้อง60เนาะก็ต้องหาร2ก็เลยเท่ากับ30องศา
ครับ